ในช่วง 10 ปีหลัง เรามีปัญหาเรื่องของการคิดวิเคราะห์ กระบวนการที่จะให้เด็กได้คิดเนี่ยมันจะต้องเริ่มจากห้องเรียน การที่จะจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนสำคัญที่สุดก็คือ ครูผู้จัดการเรียนรู้ ต้อง ฝึก หรือว่าจัดการเรียนรู้ให้เด็กได้มีส่วนร่วมในการคิด
ในกระบวนการเหล่านี้นะคะครูจะต้องตั้งเป้าหมายสั้นๆ เพื่อที่จะพัฒนานักเรียนในทุกๆ ชั่วโมงของการเรียน วิธีการหนึ่งที่ครูใช้ได้ดีที่สุดก็คือใช้รูปแบบการประเมินเพื่อพัฒนาตัวนักเรียน การประเมินตนเองที่โรงเรียนจากคำคณาทรใช้มีอยู่ 4 รูปแบบนะคะ รูปแบบที่ 1 ก็คือการประเมินแบบลีเนียร์วิธีการก็คือจะแบ่งห้องเรียนออกเป็นบริเวณต่างๆ ถ้านักเรียนเห็นด้วยกับคำถามนี้ ก็ให้นักเรียนเดินไปหน้าห้องนะ ถ้าไม่เห็นด้วยก็เดินไปข้างหลังห้อง ฉันคิดว่าโครงงานวิทยาศาสตร์มีประโยชน์ กับทั้งตัวฉันและกับทั้งชุมชน ฉันรู้สึกว่าโครงงานวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องที่ยากและน่าเบื่อมากเลย ข้อดีของการประเมินแบบลีเนียร์ก็คือนักเรียนไม่ต้องคิดมากเลย สามารถมีปฏิกิริยาโต้ตอบได้ทันที ครูก็สามารถทราบผลการประเมินได้ง่ายนะคะแล้วก็ทราบผลได้ทันที การประเมินตนเองแบบที่2นะคะก็คือการประเมินที่เรียกว่าสไปเดอร์แกรมจะมีรูปแบบคล้ายๆกับใยแมงมุม โดยที่มีแกนหลักของใยแมงมุมนะคะเป็นหัวข้อในการประเมิน ซึ่งในขั้นตอนนี้นักเรียนจะประเมินตนเอง แล้วก็ให้คะแนนตนเองว่าตนเองนั้นจะมีคะแนนอยู่ในระดับไหน หลังจากนั้นถ้านักเรียนรวมกลุ่มเป็นทีม แล้วก็นำเส้นใยของแต่ละคนนั้นไปประเมินบนพื้น หลังจากที่ทุกคนเห็นใยแมงมุมของเพื่อน ทุกคนก็จะสามารถวิพากษ์การประเมินตนเองของเพื่อน อย่างเช่นในเรื่องความมีวินัยนะคะเราจะพบว่าเด็กหลายคนน่ะจะประเมินว่าตัวเองนั้นมีวินัยต่ำทีนี้เพื่อนก็จะช่วยเสริมว่าสำหรับเรานะเราไม่คิดว่าเธอไม่มีวินัยนะเธอมีวินัยเยอะกว่านั้นเขาก็จะรู้ว่าอ๋อเราดีกว่าที่เราคิดเยอะเพราะฉะนั้นสไปเดอร์แกรมก็จะมีประโยชน์กับเขาในเรื่องการพัฒนาตนเอง การประเมินตนเองรูปแบบที่3นะคะก็คือการประเมิน การคิดเชิงเหตุและผล ในขั้นแรกก็ให้นักเรียนสร้างผังเหตุผลระดับง่ายๆ อย่างเช่นผลของความอ้วนมีเหตุมาจากอะไรเป็น step แค่ชั้นเดียว หาเหตุแค่ข้อเดียว หาผลแค่ข้อเดียว และหลังจากนั้นค่อยสร้างผังเหตุผลที่มันซับซ้อนขึ้น อย่างเช่น ฟ้าผ่าเกิดจากอะไร ผลของแผ่นดินไหวจะทำให้เกิดอะไรขึ้น ฝึกตรงนี้ให้เป็นนิสัย เขาก็จะสามารถคิดเหตุที่มาของผลแต่ละผลได้ การประเมินรูปแบบที่ 4 ก็คือการประเมินสุขภาพจิต โดยใช้แบบทดสอบสุขภาพจิต ถามว่าทำไมต้องใช้แบบทดสอบสุขภาพจิต ในความเป็นจริงแล้วการซึมซับความรู้ทุกอย่างนะคะเราจะซึมซับไม่ได้เลยถ้าสุขภาพจิตไม่พร้อมจะเก่งมากแค่ไหนก็ตาม สมองจะดีมากแค่ไหนก็ตาม ถ้าอารมณ์เขาไม่ได้ การป้อนความรู้ทุกอย่างเขาจะไม่รับ ตรงนี้ก็เลยเป็นที่มาของการต้องประเมินสภาพจิต
มันไม่ใช่เฉพาะของเด็กนักเรียน การประเมินตัวเองมันเกี่ยวข้องกับทุกคน แม้แต่ตัวครู ตัวผู้บริหารหรือว่าประชาชนต้องเป็นเราต้องรู้ตัวเองก่อน เพราะฉะนั้นการพัฒนาตัวเองเป็นสิ่งสำคัญสำหรับบุคคลทุกคน
การประเมินตนเองทำให้เรารู้ว่าเราอะชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไร ทำให้เราสามารถเอาสิ่งที่เรารู้ว่าเราชอบอะไรไปตัดสินใจเลือกที่จะเรียนต่อคณะหรือสาขาที่อยากเรียนต่อค่ะ
ได้คิดแบบนี้แล้วผมคิดว่าดีมากครับได้ทบทวนตัวเองครับว่าเราดีตรงไหนเราไม่ดีตรงไหนมีจุดด้อยตรงไหนต้องแก้ไขตรงที่ไหนบ้างครับ
เราก็จะรู้จุดบกพร่องของตัวเองว่าเราจะแก้ไขตรงไหน เราก็จะรู้จักสิ่งที่ตัวเองถนัดแล้วก็นำไปพัฒนาตรงนั้นค่ะ